ศักยภาพเพื่อเพิ่มพูนประโยชน์สุขให้แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝั่ง
สวัสดีสี่ร้อยสามสิบท่านด้วยนะครับขอบคุณหัวใจนะครั บ
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
มีใครยังไม่ได้ยาสีฟันบ้างครับ มีใครยังไม่ได้บ้าง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปในงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล
วันนี้เรามีหลายตะกร้านะครับ สามารถกด มันไม่เที่ยง
M District Sense of Thai สองพันยี่สิบห้า
กลับหัวเลยแล้วกัน
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
วันนี้เรามีหลายตะกร้านะครับ มีใครสนใจไหมครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปภายในงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล
จะปักตะกร้าก่อน แต่ถ้าใครอยากเหมาลังนะครับสามารถทักเข้าไปในเพจได้เหมือนเดิม นะครับ
M District Sense of Thai สองพันยี่สิบห้า
วัน นี้ขอสักสองร้อยสองร้อย หลอดนะครับ
M Market Hall ชั้น G ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ ซึ่งศูนย์การค้าเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียร์
วันนี้ขอสักสองร้อยหลอดพอ
เอ็มสเฟียร์ ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นปีที่สี่เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยังค่ะ
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
เพิ่มตะกร้าแล้วนะครับหนูเป็นคนเลือกโซฟา
เอา
ราชินีนาถ
ครับไม่ได้
ปกตินะคะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เลือกครับพ่อเป็นคนเลือก
กดสีน้ำตาล
สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มัน เออ
รวมทั้งเพื่อสืบสานงานหัตถศิลป์ไทยตามรอยพระราชปณิธานที่ทรงทุ่มเทมากว่า
ไม่น่า
ห้าสิบ ปี
ไม่น่าจะเอาหรอก
นำไปสู่การสร้างชีวิตและอาชีพและรักษามรดกภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน
ขอบคุณทุกคนนะครับ คนละหนึ่งลังได้แน่นอนค่ะยี่สองร้อยหลอด ใช่ครับ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์และงานหัตถกรรมชุมชนจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพอาทิ
เพราะว่าใน เพราะว่าเออมันเป็นตะกร้าใหม่ไงครับเพราะว่าเราต้องได้แค่สองร้อยหลอดเท่านั้นนะครับ
ผ้าไหมมัดหมี่ลวดลายทันสมัยเช่นลายดาวลายคลื่นทะเล
เพราะว่ามันมี ตะกร้าละหนึ่งร้อย
และลายยามเย็น
เอ่อร้อยสต็อก มันจำกัดแค่ได้แค่สองร้อยนะครับ
มีความเป็นสากลใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมทั้งผ้าไหมปีใหม่
อ๋อพ่อไม่มานอนนี่
โอ้
พระราชทานปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ย เหยียดขา
ผ้าลายสิริราชพัฒราภรณ์ซึ่งผลิต
เอาอยู่นี่ก็ละเอียดนี่ครับ
โอ้ขายรถคอยอยู่นี่เลยยุบบ่ไกลหรอก
จำนวนจำกัดนำมาจำหน่ายเป็นที่แรก ผ้าขนแกะผลงานสมาชิกศิลปาชีพจังหวัด
แล้วพ่อก็ เมื่อกี้ก็เห็นหน้าพ่ออยู่พ่อหนีแล้ว
ไม่น่าเกลียดพ่อไปนอนให้คนดูยังไง
แม่ฮ่องสอน ดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งมีรับสั่งให้นำดอกวิสทีเรียดอกลาเวนเดอร์เอื้องผึ้ง
น่าเกลียดตรงไหนก็แค่นอนเฉยๆเขาก็เห็นพ่อเฉยๆนี่แหละ
เอื้องบ้านไผ่และเอื้องช้างน้าว มาเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เครื่องเคลือบดินเผา ชุดรับประทานอาหารที่เป็นสำรับไทยและสำรับข้าวแช่
จะไม่เห็นถ้า ถ้าหนูไม่อยากให้เห็นพ่อหนูไปไลฟ์ที่ห้องแล้ว
ไอศกรีมสามมิติหลากรส รวมทั้งของเบ็ดเตล็ดของที่ระลึก
โอ้ไม่เห็นอะไรพ่อ
จากร้านค้าพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินและพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
จัดไปอีกหนึ่งลังไหม มันต้องกดถ้าหนึ่งลังมันไม่หมดนะครับ ถ้าหนึ่งลังอ่ะมันต้องทักไปในทักไปในเลทพูดแต่ว่า
จากนั้นเสด็จไปเอ็มทาวเวอร์ชั้น สิบสี่
อยู่นี่มันต้องกดตะกร้าเท่านั้น
ในการพระราชทานประกาศเชิดชูพระเกียรติและเหรียญสดุดีพระกรณียกิจ
คนละหนึ่งสองสามออเดอร์ไปครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดออเดอร์ให้สวัสด
ด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์
ีสี่ร้อยท่านด้วยนะครับ
รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย
สวัสดีครับ สิ้นเดือนแล้วแม่จะสั่งนะครับ
ซึ่งทรงได้รับการถวายจากผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส
ขอบคุณทุกคนที่แชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับ
เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแก่
เสียงทีวีดัง
ทีวีเข้าไหมเรา
พิพิธภัณฑ์ผ้า
ไปไหม
ลดเสียงทีวีลงอีก
สำหรับเก็บรักษาไว้เพื่อจัดแสดงในวาระโอกาสที่เหมาะสมต่อไป
มีใครยังไม่ได้ยาสีฟันบ้างครับ <coughs> ผมจะสองออเดอร์แล้วไม่รู้ว่าสองออเดอร์นี่คืออะไรขอบคุณนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนแม่จะเมาหมดเลยไหมโอ้สั่งจุ ไว้ถึก
เอาหมดไปทิ้งไม่เอาที่เหลืออยู่
สั่งแล้วครับยาสีฟันขอบคุณครับ สามสามไหมแต่ถ้าสามสามไหมต้องกดไอ้ต้องต้องกดเรื่อยๆชำระเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สามสามราคาดีแท้ราคาดีมากหมดเลยครับราคาไม่ถึงหนึ่งใบเทา ราคาแค่แปดใบแดงเอง แปดใบแดงมีทอนนะครับทุกคน รอรับสินค้าครับขอบคุณนะครับทุกคนฝากกดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะครับน้ำหอมยาสีฟันนะครับสามารถกดได้เลยว่าเรามีตะกร้าให้เลือกตั้งมากมาย รายนี้บวกหนึ่งดอลลาร์คือนะ สั่งมาแล้วครับสามสามแล้วสวัสดีครับสามสามมีส่วนลดอีกบอกเลยครับมีส่วนลดอีกนะครับแล้วแต่ของแต่ละคนเลยคุณพ่อมาขายช่วยหน่อยเร็วๆครับ
ซื้อครับซื้อซื้อครับซื้อ
โอ้ ตอนนี้ตะกร้าเราขึ้นฮอตแล้วนะครับยี่สิบห้านะครับ โหเร็วมากเลย มีคนเพิ่มยอดด้วยในรถเข็นนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้จะขึ้นฮอตสองตะกร้าเลยยาสีฟันของเรานะครับขึ้นฮอตสองตะกร้าเลยไม่ไม่มีกระดิ่งติ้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 ง ขึ้นฮอตยี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวปักหมุดแล้วดีกว่านี่ปักไว้ให้แล้วนะครับขึ้นฮอตสามสิบ นี่ขึ้นฮอตแล้วมีคนกดตะกร้ารัวๆนะทุกคนสี่ร้อยสามสิบท่านนะครับขอคนละหนึ่งออเดอร์นะครับแต่ถ้าใครสั่งไม่เป็นแต่ว่ามีเพื่อนดูอยู่นะครับสามารถบอกเพื่อนสั่งให้ได้นะครับยาสีฟันสั่งแล้วครับขอบคุณครับสกันปิดวงครับขอบคุณครับ
เรียนเรื่องอะไร
อะไรครับ
เออเรื่องอะไร
เรื่อง ไม่ขายลำไยก่อนรู้ค่อยจะได้สั่ง ส่งไปสองเซต ตอนนี้ตะกร้ายาสีฟันเราขึ้นฮอตนะครับตอนนี้ขึ้นฮอตเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้ขึ้นฮอต ไปแล้วสี่สิบหกฮอต ทุกคนการแสดงยอดสินค้าจะเพิ่มในรถเข็นมีสองเออเราได้ขายไปแล้วขอเลยขอบคุณครับ ตะกร้าหนึ่งหนึ่งของเราขึ้นฮอตตอนนี้นะครับผมขึ้นฮอตสองตะกร้าเลยเมื่อกี้ โอ้โหมารัวๆครับผมสี่ร้อยสามสิบขอบคุณแล้วหนึ่งออเดอร์ครับสั่งแล้วครับขอบคุณหัวใจส้มแล้วก็ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับดิ้นรัวแล้ว มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอ้ยพ่อตัวนี้สิแป๊บเดียวเองแปดนาทีพ่อมาดูนี่เร็วๆเร็ว
ดูอะไร เดี๋ยวพ่อดูอะไร
ๆเร็วๆ
คืออะไรมีอะไรให้ดู
แปดนาทีเองเลยหนูขายมาได้สิบหกตั้งสิบหกออเดอร์เนี่ย
ฮะ
นี่
โอ้ยคนอื่นเขาได้เป็นร้อยแล้วป่านนี้
อ๋ออันนี้มันเพิ่งไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็น แป๊บเดียวเพิ่งเพิ่งจะเก้านาที
แล้วใครล่ะใคร ออเดอร์ของใคร
ของทุกคนครับ
ของทุกคน
ว่าต้องหันหัวมาฝั่งนี้สิ
อ๋อโอ้ยจังเป็นยากให้ เพราะทางไหนก็ยาก
<laughs> ไม่ค่อยเห็นพ่อไง นี่มันก็จะเห็นช่องนี้
เห็นไงพ่อกับสีนอนแหมสิไม่เห็นพ่อทั้งไหนอ่ะ
แล้วก็จะเห็นช่องนี้ไง
เพราะเราเกียดกับบังอยู่แล้วเกียดถ้ามาเห็นนี่
นี่ไง
หายไป
<laughs>